ค่ะ อยากจะขอถามว่าทำไมเวลาบางคนที่ดูหนังโป๊นี่เขาต้องมีเลือดกำเดาไหลด้วยคะ
จริงเหรอครับเคยเจอนะครับ
ค่ะ ก็เคยเห็นในทีวีบ้างแล้วก็ <laughs> เคยฟังเขาเล่าๆกันมาบ้างอะค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ ก็คงเป็นคำถามทางวิชาการนะน้องๆนี่ถามลึกซึ้งคือเวลาคนที่ดูภาพที่เล้าอารมณ์ดีกว่าไม่ต้องหนังโป๊อย่างเดียวนะครับเวลาดูมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์เพศ เวลาเกิดอารมณ์เพศร่างกายมันก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะเข้าสู่กิจกรรมที่จะมีเรื่องแบบนั้นอะไรเกิดขึ้นบ้างหัวใจจะเต้นแรง นะครับชีพจรจะเร็วถูกไหมครับความดันโลหิตก็จะขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนคนนั้นนี่มีเส้นเลือดที่เปราะบางไม่ว่าส่วนไหนเลือดมันก็จะออกได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาเป็นเส้นเลือดเปราะในจมูกมันก็ออกมาเป็นเลือดกำเดาได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คำตอบก็น่าจะเป็นแค่นั้นแหละนะครับถ้าเกิดใครเป็นแบบนั้นก็อย่าดูหนังโป๊ซะก็หมดเรื่องเนาะ นะครับหรือไม่ก็ตอนที่จะดูหนังโป๊ก็เตรียมเอาไอ้ไอ้ไอ้เจลที่มันเย็นๆนะมาโปะไว้ตรงจมูกนี่ก็แล้วกันนะคงจะพอแก้ไขได้